เจาะรูแล้วก็ผมสิเฮ็ด เป็นเคาวีนะครับ ติดตามชมครับพี่น้อง ครับผมก่อนอื่นก็ใส่ธูปนะครับ ธูปเจาะรูทั้งสองข้างครับครับ ก็เหลือตรงกลาง นั่นก็ตัดเชือกนะครับผม กะระยะเอานะครับ เพื่อไว้นะครับ นี่ครับ ก็สอดเข้ารูนะครับผม ข้างนี้ก็สอดครับ ครับจะได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เกาวี่ประมาณนี้นะครับ ชึบสอดเข้าไปอีกข้างนึงครับ สอดเข้าไปอีกข้างนึงก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องแบบนี้ครับ ได้แบบนี้เราก็ขอดนะครับ ขอดตรงปลายครับ เก็บง่ายๆนะครับพี่น้อง ขอดปลายเชือกแบบนี้นะครับ เกี่ยวสองรอบ ขอดปลายเชือกแบบนี้ครับ แล้วก็มัดครับ เกี่ยวมัดตรงนี้นะครับ ชึบให้มันหลุดเข้าได้ครับ นี่พี่น้อง คล้ายๆมัดข้อไก่นะครับมัดข้อไก่ครับ นี่ครับ แล้วล่ะครับข้างนี้ครับ มามัดข้างนี้ครับผม ข้างนี้ก็สอดเข้านะครับ ปึ๊บแล้วก็เกี่ยวเข้าสอดเข้าอีกทีนึงครับ ชึบ แล้วก็ขอดปลายครับ ทึบ แล้วก็เกี่ยวมัดข้อไก่ครับ นี่ครับเกี่ยวมัดแบบนี้ครับทบเดียวครับ แล้วก็ลูดครับ ลูดเก่าครับ หยอดกาวร้อนนิดนึงนะครับกันหลุด นี่ครับแล้วก็หยอดกาวร้อนครับ ครับกาวร้อนหยอด ชึบโอเคครับบ่งหยอดไหลครับ หยอดพอดีพอดีนะครับ ครับพอแล้ว นี่ครับจะได้เป็นข้าววี่ครับ กับขอดนะครับผม นี่ครับพี่น้อง จะอยู่กึ่งกลางประมาณนี้ครับ ครับผม ชึบประมาณนี้ครับ แล้วก็ เราก็มาเฮ็ดทางล่างครับบัดนี้ สอดเข้าทางล่างครับ ตัวนี้จะเฮ็ดเป็นของสร้างนะครับ ชึบ สอดเข้าไปหมองเขาเจาะรูไว้ครับ สอดเข้ามาปึ๊บ พอสอดเข้ามาแล้วก็ มาคล้องนี้ แล้วก็สอดนี้ แล้วก็สอดขึ้นไปครับบัดนี้ เดี๋ยวผมจะดึงให้เบิ่ง นี่ครับจะเป็นลักษณะคล้องแบบนี้ครับ คล้องสร้างแบบนี้นะครับ ชึบ มาทางนอกครับมัน มาทางนอกกับมัดคือเก่าครับ ขอดปลายนะครับ ขอดปลายเสือกแบบนี้ กันหลุดครับ แล้วก็ มามัด มัดใส่กับเสือกตัวดึงคือเก่าเนี่ยครับ ชึบ จะหลุดเขาได้ครับ ครับผม จะเป็นปุ่มๆอยู่แบบนี้ครับนี่พี่น้องแล้ว ข้างหลังกับประมาณนี้ รอบเดียวนะครับผม มัดรอบเดียวคือยังข้างบนนี่ครับ มัดรอบเดียวก็ได้ครับ โอเคพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ก็ มาการะยะ ตวงตัดเสือกนะครับ ตัดเสือกกะ เอา ประมาณนี้ครับ กะระยะได้แล้วก็ ตัดเลยครับ ชึบ ตัดแล้วก็ขอดปลายครับ ขอดปลายนี้นะครับ ขอดปลายนี้ สองรอบครับ สองขอนะครับสองรอบ สองรอบจะเป็นสองขอครับสองขอแบบนี้ มามัดครับตรงนี้ครับ ชึบชึบ ชึบ นี่ครับรอบเดียวนะครับผม สอดมัดรอบเดียวครับ รอบเดียวก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคป่ะครับผม จะได้ต่วงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาต่วงประมาณนี้นะครับ ว่าวจุฬาผมจะเอาขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็วต้องมัดต่วงสั้นครับ ต่วงสั้นมันติจูบขึ้นเร็วครับ นี่ครับจะเอาอยู่ประมาณนี้ครับ เอาประมาณนี้มันจะขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็วแล้วก็ขึ้นสั้นครับ แล้วนะครับผมสำหรับ ต่วงว่าวจุฬาครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เขามารับชมครับ ก็มื้อนี้เอาความรู้มาฝากเกี่ยวกับการ มัดต่วงนะครับ สำหรับ มื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง